ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ให้ตัดทั้งสองข้าง เพราะว่าการที่ตัดข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดอีก เพราะว่ามันลามมาแล้วอะ
เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ลามไปต่อมน้ำเหลือง 3 ต่อมเพจพี่แหม่มเด้งเข้ามา เอฟเฟกต์หลังจากให้คีโมมานี่แทบไม่มีเลย หมอบอกว่าดีมากอะค่าเลือดก็ดี ไม่เคยพลาดการให้คีโมสักครั้งตามนัด
พี่แหม่มได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ป่วยมะเร็งหลายๆคนอยู่นะคะ แล้วก็มีคำถามว่ามะเร็งระยะลุกลาม เราสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่ เป็นคำถามที่ฟังแล้ว พี่แหม่มรู้สึกแฝงไปด้วยความเครียด แล้วก็ความกังวลที่อยู่ภายใน พี่แหม่มขอตอบด้วยตัวอย่างแล้วก็ประสบการณ์ของผู้ป่วยมะเร็งระยะลุกลามนะคะ ที่เคยมาแชร์ประสบการณ์จริงกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นหลักฐานชั้นดีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหายสงสัยแล้วก็คลายความกังวลกันได้ค่ะ
แต่ว่ารักขันธะค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ คุณหมอบอกว่าชิ้นเนื้อที่ออกมานะไม่สวยเลยนะ ต้องผ่าตัดก่อน คุณหมอก็พาไปตรวจเพื่อที่จะสแกนทั้งหมดนะเนาะแล้วเสร็จแล้วว่ามันไปตรงไหนบ้าง คุณหมอก็มาบอกว่าให้ตัดทั้งสองข้าง เพราะว่าการที่ตัดข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดอีก เพราะว่ามันลามมาแล้วอะไม่จำเป็นต้องเก็บเต้าแล้วอะ ให้คีโมทั้งหมด 16 ครั้ง แล้วก็ฉายแสง 30 ครั้ง เกือบตาย คือหายใจไม่ออก กินน้ำก็ไม่ค่อยได้ ระบบขับถ่ายจะสูญเสียหมดเลยนะ ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าป่วย แม่ต้องอยู่รอดูน้องนะ ส่วนแฟนก็บอกว่าแม่ต้องอยู่นะ จะได้อยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่เหมือนพ่อแม่เราจูงมือกัน
ค่ะ
นั่นนะเมื่อวันที่1 กรกฎาคมก็ไปเจาะเลือดไว้ก่อน แล้วก็ไปฟังผลเมื่อวันที่ 1 คุณหมอก็บอกว่าทุกอย่างดีหมดเลยนะคุณป้า
ค่ะ
หมอตื่นเต้นดีค่ะ <laughs> ตื่นเต้นดีความตื่นเต้นอันนี้เราอยากจะได้ตลอดเวลาที่ได้ไปพบคุณหมอนะ
ค่ะ
ในใจลึกๆอ่ะ จะบอกว่าเหมือนยาเทวดาเนาะ เพราะว่าสมุนไพรที่เราได้รับเนี่ย มันเป็นตัวช่วย ที่สร้างกำลังใจให้เราว่าเราต้องอยู่เราต้องรอด ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยก็จะทานยาสมุนไพรของพี่แหม่มครั้งละ2 เม็ด แล้วก็อยู่นั่งอยู่อีกสักพักแล้วก็จะขึ้นไปพักผ่อนแล้ว
อืม
เพราะบางคนน่ะช่วงระยะเวลาของการเป็นน่ะของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนน่ะ อยู่ในช่วงการรักษาเสร็จแล้วประมาณ6 เดือน บางทีมันก็กลับมาอีกนะ กลับมารุนแรง บางคนก็2 ปี อันนี้พี่ครบ10 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่เคยละทิ้ง เรื่องการดูแลสุขภาพให้คุณค่ากับตัวเองตลอดเพราะเรายังไปทำงานข้างนอกได้พี่ยังขับรถตลอนตลอนไปไหนๆได้ไปแบ่งปันได้ไม่ใช่ป่วยแล้วทำอะไรไม่ได้ ป่วยแล้วเราก็ยังทำได้เพียงแต่ว่าคุณดูแล ร่างกายคุณดีหรือยังต้องบอกว่าขอบคุณพี่แหม่มมากนะคะที่เมตตาแล้วก็ได้คิดค้นสมุนไพรดีๆมาแบ่งปันกับผู้ป่วยมะเร็งที่มีชีวิตชะตากรรมเดียวกันนี่แหละค่ะ
มาตอกย้ำให้มั่นใจกับอีกหนึ่งเคสที่เป็นมะเร็งระยะรุกลาม แล้วก็สุขภาพแข็งแรง สามารถกลับมาเปิดร้านอาหารได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยคือไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยมารู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมข้างซ้ายเมื่อวันที่15สิงหาก้อนขึ้นมา4เซนเลยค่ะคือตอนนั้นก็ช็อกค่ะ2คนกับแฟนลูกก็ยังไม่รู้พอได้รับผลชิ้นเนื้อจากโรงพยาบาลในอยุธยาแล้วก็เข้าไปธรรมศาสตร์เลยค่ะวันที่24ก็ไปเจาะชิ้นเนื้อใหม่ต้องไปเมมโมแกรมอัลตราซาวด์ใหม่ทุกอย่างก็เลยได้ผลว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ลามไปต่อมน้ำเหลือง3ต่อมก่อนหน้าที่จะไปรับคีโมอ่ะก็เลย search หาดูทุกวิถีทางที่ว่าแบบเอ้ย จะกินยาตัวไหนจะยังไงแผนการรักษาขั้นตอนอะไรเงี้ยก็คือพยายามจะค้นคว้าด้วยตัวเองเพจพี่แหม่มเด้งเข้ามาที่คนที่เขาเหมือนมาแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ยนะหลอกลวงอ่ะ คนที่เขาเคยทานยาแล้วเนี่ย เขาจะหลอกได้ทุกจังหวัดเหรอก็ยังไม่ได้สั่งเขาเก็บไว้จนไปให้คีโม เข็มแรกกลับมา อาการแย่มากคอแห้งอาเจียนกินข้าวไม่ได้คอตีบนอนไม่หลับจนวันที่10ที่ให้คีโมอ่ะเริ่มมีไข้ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือรู้เลยว่าแบบคนที่เขาบอกว่าเป็นมะเร็งตายอ่ะคงไม่ได้ตายเพราะมะเร็งตายเพราะคีโมนี่แหละหมอก็ไม่ให้กลับบ้านเลยบอกต้อง admit เลยเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เม็ดเลือดขาวเหลือแค่1,000 เดียวหมอก็อัดยาแบบเต็มที่เลยพอดีขึ้นคืนวันที่2ก็เลยตัดสินใจโทรหาในเพจพี่แหม่มก็เลยสั่งเลยสั่งตั้งแต่ยังไม่ได้กลับจากโรงพยาบาลเลยช่วงที่ยังไม่ได้กินยานี่คือ นอนไม่หลับเลยคืนนึงหลับแค่2ชั่วโมงครั้งแรกเลยที่พอได้รับยาเนี่ย2เม็ดแรกก่อนนอนคืนนั้นนอนหลับตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งแต่คือหลับยาวยันเกือบสว่างเลยตอนแรกไม่ได้หวังว่าจะให้ก้อนยุบขนาดนี้หวังว่าทำให้เราไม่แพ้คีโมก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะพอให้เข็มที่2มีไข้บ้างแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดเข็มแรกเอฟเฟกต์หลังจากให้คีโมมานี่แทบไม่มีเลยหมอบอกว่าดีมากอะค่าเลือดก็ดีไม่เคยพลาดการให้คีโมสักครั้งตามนัดให้คีโมไปครั้งที่7ไปตรวจก็ปรากฏว่าก้อนเล็กลง จาก4เซนเหลือ 1.2 ที่มันกระจายไปต่อมน้ำเหลืองคือหายเลย เข็มที่8เสร็จแล้วจะนัดผ่าตัดก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งจาก 1.2 ไปเหลือ 0.7 ก่อนผ่าก็คือต่อมน้ำเหลืองแน่นอนเลยว่าไม่เจอเลยวันผ่าก็คือไม่ต้องไปเลาะต่อมไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่เจาะเอาก้อน 0.7 ที่เต้านมออกไปโรงพยาบาลวันที่14 กุมภาพันธ์15 ผ่า 16 กลับบ้านได้เลย ก็คือหมอบอกแข็งแรงมาก แข็งแรงขึ้นเยอะแล้วก็ เรื่องของมะเร็งก็คือหมอบอกไม่มีเชื้อแล้วใช้แสงครบเรียบร้อยก็มีนัดตรวจทุกเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นมาก็จะเป็นตอนนี้3 เดือนครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ล่าสุดผลค่าเลือดเรื่องมะเร็งนี่ดีหมดเลยค่ะไม่มีอะไรเลยดีใจค่ะ <laughs> ดีใจแล้วก็ลูกก็ดีใจคือทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยนะ ว่าทุกคนแบบเฝ้าว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ยินคำนี้อะไรเงี้ย
ดีใจมากค่ะ ครอบครัวก็คาดหวังไว้เยอะ ดีใจตั้งแต่ที่ก้อนเนื้อก่อนผ่าตัดอะค่ะ ที่คุณหมอบอกว่าลดลงเยอะเลยจาก4 เซนเหลือแค่แบบ1 เซนผ่าตัดก็คือไม่ต้องผ่าต่อมน้ำเหลือง ไม่ต้องล้อต่อมน้ำเหลืองแล้ว คาดหวังจาก ที่ทานสมุนไพรของพี่แหม่มอะค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนหามาเอง แล้วเขาศรัทธาด้วยตัวของเขาเอง เราครอบครัวเราก็เห็นด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าปลอดภัยจริงๆนะคะ
พี่แหม่มคิดว่าทั้งสองเคสนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าไปคิดค่ะว่ามะเร็งเป็นแล้วจะต้องตายเสมอไป เพราะคนที่ไม่เป็นมะเร็งก็สามารถตายได้ค่ะ คิดให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะคะ ต้องเข้มแข็งค่ะ คนอื่นหายได้ เราก็ต้องหายได้ เชื่อพี่แหม่มนะคะ มะเร็งกลัวความสุข แล้วก็ชอบความเครียดค่ะ เราพยายามใส่ความสุขเข้าไปทุกๆวัน ดูแลเรื่องอาหาร รักษาควบคู่ไป ทั้งแผนปัจจุบัน และก็สมุนไพร ใส่ความเป็นธรรมชาติเข้าไปให้กับร่างกาย ให้กับระบบน้ำเหลืองเราดี เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพค่ะ พี่แหม่มเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้รับชมคลิปนี้กันค่ะ เพื่อร่วมเป็นสะพานบุญไปพร้อมกับพี่แหม่มค่ะ